Continuer le combat trop longtemps. Tiens, maintenant que j'y pense.
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้สิหมักหมูไปเฮ็ดไส้กรอกอีสาน อันนี้ไปเบิ่งสูตรเพิ่นอยู่ใน YouTube ก็เลยสิมาเฮ็ด มื้ออื่นสิไปเปิดโรงงานกับน้องเอ โรงงานกับหมู่ มีหมู อันนี้หมู 2 กิโล กระเทียม ครึ่ง กระเทียมสามหัว สามหัวใหญ่ๆ สามหัวประมาณสามหัว สามหัวจั่งซี้ล่ะจ้ะ มีสามหัว ปอกแล้วก็เอามาสับ แล้วก็ใส่เกลือ เกลือประมาณ 3 ช้อนชาเนาะ ใส่หลายมันสิเค็ม พอ เกลือ ใส่น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยนี่ก็ใส่ประมาณนี้ ซีดไปโลดอะติ น้ำมันหอย ผงชูรสจัก 2 ช้อนชา ถ้าผู้ใดบ่ใส่ก็ได้จ้ะ คั้นให้มันเข้ากันก่อน เมื่อเราคั้นเข้ากันแล้วก็สิเอาข้าวมาใส่ตอนสุดท้ายเด้อจ้ะ ข้าวสวยหุงสุก แล้วก็สิใส่พริกไทยประมาณ พริกไทยดำบด 1 ช้อนโต๊ะ คั้นเสร็จแล้วเราก็สิมาใส่ข้าวสวยหุงจ้ะ ข้าวสวยหุง ข้าวหลายบ่นี่ <laughs> ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ
D'après l'agent qui vous a amené ici, vous vous apprêtiez à quitter la ville. Oui, je voulais changer d'air. Passer un peu de temps sur la côte. J'ai eu une semaine difficile.
C'est peu de le dire. Vous vous faites braquer et le même jour, vous avez un incendie.
Mais ça doit être le dernier de vos soucis, non? Vu comment les routes sont remontées,
แล้วก็สิไปคั้น แล้วก็ใส่ถุง มื้ออื่นเอาไปยัดอยู่บ้านหมู่จ้ะ เจอกันที่บ้านน้องเอนะคะพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามากินกุ้งถังนะคะ แต่กุ้งถังเรามีแต่หอยเยอะเกินไป เราจะใส่น้ำซอสนะคะ น้ำซอสราดลงไปเลยค่ะ อันนี้น้ำซอสเราทำมาที่บ้านน้องเอ ราดให้หมดเลยค่ะ แซ่บมากเลยนะคะ เริ่ม นี้เราก็จะทำไส้กรอกนะคะ กินเสร็จแล้วก็จะทำไส้กรอก
แดงเหรอ
ค่ะ
นี่คือ
ไม่มีใครดื่มกับเราเลย
กุ้งถังแต่ว่า
เดี๋ยวเขาก็ดื่มตามหรอก
มีแต่หอยนะคะ
ขวัญจิตดื่มอยู่แล้วขวัญจิต
โนไปบ้านนางนางก็ไม่ดื่มดื่มอยู่คนเดียววันนั้นอ่ะ
หอยเยอะเกินไป
อ๋อ
เขาดื่มแชมเปญกัน
เอาเหรอ อ๋อ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ขวัญจิต
มีดอยู่ไหนเอ๋
<laughs> สวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้เจอกัน
อ้าว มีไม่ได้อยู่นี่เหรอ
ครั้งแรกเจอกันกับ
ตั้ง
อยู่
มาดาม
นานไม่ได้เจอกันใช่ไหม
นี่อยู่นี่
ตั้งนานไม่ได้เจอแล้วค่ะ
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ตั้งแต่
ปีที่แล้ว
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ตั้งแต่กินขาหมูนะคะ
ขาหมูนางก็ไม่ได้
ขาหมู
อ๋อขา
มา
ขาหมูฉันไม่ได้กินนะคะ
หมูนางไม่ได้มา เอ้านางผอมลงนะเนี่ย
โน่ผอมลงที่ไหนล่ะ
อย่าซีเรียส
เพราะว่ามันไอ้นั่นเฉยๆมันยังไม่ได้กินข้าวมันเลย
เออ
เขาชมเขา
ไม่พุ่ง
ไม่อยู่ในกล้องนี้
ชม
เขาชมเขาชมเขาชม
ผอมจริงๆนางจะ
แสดงว่าเธอหิวพอ
ก็บอกว่าขอบคุณแค่นั้นแหละ
ตำส้มตำให้นะคะ
Thank you Sam Thank
เอ อ
มี Wi-Fi ไหม
you
นู่นไงไปล่ากำลังเข้าอยู่นู่นไง
ตำส้มตำ อันนี้กุ้งถัง
ไปเข้ากับลูกเหรอ
หอยถังนะคะ ไม่ใช่กุ้งถัง
ก็บ่ได้ว่าสิมาก็บ่ได้เตรียมหยังมาเนาะสู
เอาก็ดีแล้วแหละ ก็มาเจอกันปีใหม่นี่ไง
เป็นคนที่โลเล
นางไม่เคยเตรียมอะไรพร้อม
ทำไมเปลี่ยนใจอ่ะ
นางเป็นคนโลเลเนาะ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ตอนแรกว่าจะพาลูกไปหาหมูอ
ล ก หาหมอน่ะไปไอ้นั่นไปที่แพทย์แน่ไปตรวจเยี่ยวที่แพทย์แน่แล้วทีนี้นางบอกว่านางมีนัดดึงฟันวันนี้
นางเป็นอะไร เอาอืม
ลืม
แล้วทีนี้นางก็เลยไปดูใบงานใบนัดอีกมาหมอวันที่25มาสั่น
อืม
เอาบัดนี้
ลูกกับแม่นี่คือกันเนาะ
ก็เลยไปละไปใส่เสื้อผ้ามาหมอฉันมีเรียนเที่ยงเอา เอไม่ได้ไปแล้วนะเอ
ก็เลยบอกว่าเป็นแม่ดีเด่น
เออโอเคเอาตำกันน้ำลายกระเด็นใส่
รู้เรื่องลูกทุกอย่าง
อย่าว่านะหนูก็เหมือนกันเรื่องนงเรื่อง
โคกแล้ว
ก็โคกละเท่าไหร่
นัดอ่ะไม่รู้หรอก
เรื่องลูกเรื่องลูกของพี่ต้องมาอันดับหนึ่ง
โคกละ 10นะ 20นะ
เอาแซ่บๆ
หนูต้องเขียนโน้ตไว้เลย ไม่งั้นก็ติดตู้เย็นไว้ไม่งั้น ลืม
แตงน้อยเอซื้อมาจากไหนล่ะ
สามีซื้อมาให้เมื่อวันอาทิตย์ไงตลาดนัด
เป็นแต่กรอบดีดี
ก็ดีใช่ปะ
เขามีขายนะคะฟูอ่ะช่วงหนึ่งอ่ะ
ซิมนะ แตงกรอบมาก หอมทำบ่
ปัญหาของมันหมูสันนี่มันสิเน่าบ่
มันไม่เน่าหรอก
เธอ ถ้าเธอหมักไม่เน่า
ยังไม่ได้ทำอะไรยังเป็นยูแพ็คอยู่เมื่อวานว่าจะทำน่ะไม่ได้ทำ
ได้ไหมวิว
โอเค
อ่าพี่ขวัญก็ไม่ได้เอามาใช่ไหม
เพราะว่าพี่ไม่ได้ทำ
เอามา
ไปค่ะโอ้ยมีไก่ด้วย
พี่เมื่อวานนี้พี่อยู่โรงพยาบาลทั้งวัน
ไก่อบ
โน่ได้เอาหมูมาเปล่า
ไก่อบหม้อไร้น้ำมันนะคะ
ไม่ได้
อ้าว นึกว่าเอามาทำด้วยกัน
หอมไก่อบด้วย
เรียกให้ไหม
โอ้ย
ไอ้สิเรียกเอากิติยาเรียก
ดอนดอนดอน
เธอก็ได้
ถ้วยมาใส่หน่อยค่ะ
โอเคค่ะ นั่นไงจานเอ๊ะ
ด้านไหน
บอกมาต่อปึ๊บ
รักคนโทรมา
เอาอีกสักหน่อยไก่มันยังไม่แห้งเลย
จัง เลย เที่ยงก่อนก็ได้หรอกเด็กเขาไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
หนูลองทำไก่
ไม่ฉันไม่ได้บอกให้เธอมานั่งใกล้ฉันฉันบอกให้เธอมาอยู่ข้างหลังฉันจะถ่ายรูป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ใจเย็นๆอย่า
ใจเย็น
อาจไม่เป็นของถนัดได้ไป
อันนี้คือเปิดโรงงาน
ไปเนี่ยไม่รู้หรอกเรื่องนี้น่ะไปไม่ถนัดรูด
ไส้กรอกเปิดโรงงานไส้กรอกนะคะ อีสานนะคะ
เขาเรียกว่าสุก
รูดรูด
รูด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 
โรงงานไส้กรอก อันนี้มาดามมาเองนะคะ เซ็กซี่มากคนทำไส้กรอก
พอทำไส้กรอกต้องแบบว่าโอ้โ
ต้องขนาด
ต้องสวยเบอร์นี้หรือ
ห
ใส่เต็ม
เปล่า
อันนี้ไส้แท้นะคะ
ต้องแหวกแหวก
เรามีเครื่องของเรานี่เราเปิดโรงงานสาว
ต้องสวยเบอร์นี้ไหมคนทำไส้กรอก
ๆอัน
บิวไม่เอาหน่อยเหรอ
ไม่ได้สวยทุกวันนะเนี่ย
สวยวันทำไส้กรอกนะคะ
สวยเฉพาะวันทำไส้
โอ้สวยจริงๆนะ
เอมันเต็มว่ะเอ
นางหน้าคม
มันยาวมาก
อันนี้ช่องกวนจิตนะคะมาช่วยช่องจิตยา
นั่นไงมีมีดตัดออก
มันยาวมากเลย
ทำไส้กรอก
ตัดแค่นี้ตัดแค่นี้
แล้วก็ม้วนไส้ด้วย
แค่นี้
ม้วนไส้
ไม่ต้องตัดไม่ต้องม้วนมัน
ซี่
ไม่
โน
ต้องผูก
ใช่มันต้อง
นะ
ปมไง
ม้วน ม้วนม้วน
อย่าเอายาวเกินเพราะมันจะไม่เวลามา
เอาขนมเอาไส้กรอกมา
ไม้จิ้มฟัน
อะไรคนสวยไปถ่ายแล้ว
โอเคทำนะ
คนสวยอยู่
ทำให้ดีๆนะคะถ้างั้นไม่ให้นะกิโลหนึ่งอะ
ไม่ดี
เล็บเข้ามาอยู่ได้ไหม
เล็บเข้าไปเธอนี่ต้องถอดเล็บแล้วแหละ
นี่นี่เล็บถอดแล้วนี่
โอ้แม่เอ้ย
น่าเกลียดมากเลยเธอเนี่ยใครจะกินบ้าง
เบิ้ง เอ๊ะใส่ถุงมือไหม
อะไร
โอ้ยนี่
เอาให้นางใส่ถุงมือ
เซบงอะไร
มันมองเข้าไปอยู่ในหันดอกนี้สิเฮ็ดเอง
ฉันเป็นคนทำเองซิมัวกิบาแฟอะไร
ถ้านั้นฉันก็ไม่ได้ทำอะไรฉันมัดไม่ได้เล็บฉันยาว
เธอไปยัด อะไร
อ๋อถ้ายัดถ้าลงไปในนั้นล่ะเล็บ
เออเล็บเข้าไปเลยนะ
เล็บสั้นเด้
ไม่เมื่อเช้าทำคนเดียวน่ะพอยัดไส้เข้าไปจริงๆเลยไม่ต้องจับตรงนี้นะ
เอ้าอันนั้นก็เหลือแต่มัดใช่ปะ
ใช่ยัดไปแล้ว
ก็มามัดสิถ้างั้น
อ๋อ
อือฮึ
เอ๊ะอันนั้นเธอลงยังไง
ฮะ
อันนั้นน่ะ
อ๋อก็ใส่ไปในรูแล้วก็ยัดเข้าไปมันก็ลง
โอ้เทลงไป
ถ้าบ่อยากให้มือจับเอาทับพี่มา
อาจจะเอา
เอาทัพพีมาตักนะ
ครับพี่อยู่ข้างหลังค่ะ
อันนี้โรงงานเถื่อนจริงๆค่ะ
โรงงานเฉียดอย.ก็ไม่มีนะคะ
พี่เอ๋ล้างไส้กี่ชั่วโมง
มีอร่อยไง
เยอะเนี่ย
อร่อย
อย.
โน่ไส้มันมาเป็นไส้
ไม่มีแต่มีแต่อร่อย
อร่อยขี้มือ
แข็ง
อร่อยค่ะ
อ๋อ
เปิดเครื่องเลยทีนี้
ไส้มันเป็นไส้แข็งมา
เครื่องที่ตรงมองได้เปิดว่าเอ๊ะ
เขาไม่ใช่ขี้มือค่ะเขาเป็นวิตามิน
แต่เครื่องนี้
อะไร หนึ่งสอง
C to Z
สามบึ้ม
สาม
โอ้เครื่อง
มี
เครื่องแรง
ไปเลยค่ะ
ไอ้นั่นอันเดียวเหรอม
อยู่นี่พี่ขวัญ
ี ความเร็วอันเดียวเหรอ
ก็เธอซื้อให้ฉันอันเดียวนี่แหละ
ฉันซื้อให้เธออันเดียวเหรอ
ทีหลังเธอก็เลือกซื้อที่มันมีหลายลำ
อย่าบอกนะว่าเล็บฉันจะไปด้วย
ก็เธอกับฉันนี่แหละซื้อให้นางอ่ะ
ไปค่ะ ไปค่ะทำไส้กรอก
ก็ถ้าดีเพราะว่าเธอเลือกเครื่องที่ดี
ใคร
แต่เธอเป็นคนเลือกนะฉันไม่ได้เลือก
แล้วใครเองเนาะ
แต่ถ้ามันไม่ดี
โอ้มันคือมือนแท้
อะไร
มันไปยัง
ยังโอ้ย
เอาน้ำมันโอ้ย
ยังไม่ลงมา
กล้ามใหญ่อยู่นะเนี่ยกล้าม
ละ อะไร
มันไม่ลงล็อกปะ
เหมือน
ซีลงมาแล้ว
มันยังไม่ไปถึง
เอาน้ำมันใส่ไหมเอ๋
no
มันพี่ว่ามันต้องใส่น้ำมันไหมคะ
อันนี้โรงงานเถื่อนจริงๆค่ะ
เถื่อนจริงๆนะคนก็เถื่อน
เบิง
คนก็เถื่อน
ทำไมไม่ออกอ่ะเอ๋
ยัง
เพราะว่าเนื้อมันยังลงมา
ไส้กรอก ไส้กรอกจะอร่อยก็ต้องมี
เอา
Stop ก่อน
วิตามิน
Stop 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 stop
อ้าว
เอาใหม่เอาใหม่เอ๋ทำไมมัน
ไส้กรอกไม่ออก
เอ้าทำไมมันไม่ออก
เออทำไม
มันเละเกินไปเหรอ
เอ๋ทำยังไงเหรอ
เมื่อเช้าฉันก็ทำอย่างนี้แหละมันก็ออก
ใส่น้ำมันแล้วไหมเอ๋
เอ๋พี่ว่าต้องใส่น้ำมันนะ เอาน้ำมันมาเทใส่หน่อย
มันตันหรือเปล่า
มันไม่เกี่ยวกันหรอก
เอาน้ำมันใส่หน่อย เอ๋
และนี่ไส้หอง
โอ้ยมันเจ้าของก็แห้งแห้งเขาก็แห้งมาหลาย
เดี๋ยวนี้ขวัญไม่มีพลัง
เขาก็เป็นผู้ยิ่งบอบบางเนาะสู
เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ตัวน้อยๆบอบบาง
ไปจ้า
เริ่มไหล
เราก็บอกว่าเครื่องมันไม่ทำไม่งานตัว
กรอก
เออ
เองไม่ทำงานเอง
เริ่มไหลแล้วค่ะ
ไม่ต้องจิ้มหรอ
โรงงานเถื่อนนะคะ
ปื๊ดปื๊ดเลย
โรงงานเถื่อน
เฉือนมากหน้าคนก็เฉือนนะ
หน้าคนก็สวยอยู่
เออเซ็กซี่มากเลยนะคะดู
แต่โอ้แต่มันจะพัฒนานะ
จะทำไส้กรอก
เมื่อก่อนใช้มือได้
มาทำไส้กรอกสวยขนาดนี้ด้วยเหรอ
จัดเต็มนะคะเสื้อผ้าหน้าผม
เออจัดเต็มมาก
เร็ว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 มันแป๊บเดียวแป๊บเดียว
นะคะเครื่องนี้คือดีมากค่ะ เครื่องนี้ซื้อให้วันเกิดนางนะคะเนี่ยซื้อให้วันเกิดนาง
แล้วก็มาใช้ตัวเองใช่ไหม
แล้วก็มาขอนางใช้ เพราะว่ามันแพง ต้องมาใช้ด้วยกัน
ไม่นะแล้วไม่ถึงร้อยใช่ไหม
เขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้
ไม่ต้องดึง
มันแน่นไง
เราทำไปแล้วเราก็จะไปมัดนะคะ อันนี้
เอาเชือกมาไหม
เอามาสิ เดี๋ยวรอดูตอนมัดนะคะ
เราจะมัดให้ดูนะคะ
มัดให้ดูค่ะ อันนี้คือมัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ
อันนี้ก็สวยสวยเหมือนคนมัดเลยนะคะ
มันจะสะอาดหรือแซ่บยังไงก็ว่ากันไป
มันก็ อร่อยอร่อยแต่ไม่มีออย
ไม่มีอย.
เน้นอร่อยไม่ต้องเน้นนะ
ใช่ไหมคะโอ้แต่ได้นะคะได้ค่ะ
ผงชูรสไม่มีนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ไส้กรอกวุ่นวาย
ไส้กรอกวุ่นวายนะคะ